กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักของตั้มทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางรวมหวยลาว มัดรวมทุกลาว งวดประจำวันที่ 20 นะคะ เดือนพฤศจิกายนปี 64 นะคะเนาะตั้มจะใช้แบบฟอร์มอันเดิมนะคะ แต่ว่าเลขก็จะน้อยลงเหมือนที่ทำแบบนี้นะคะเนาะแต่ว่าเขียนไม่พอนะคะทุกคนแต่ว่าก็จะให้ตัวเลขน้อยลงเหมือนเดิมนะคะ มาดูแนวทางกันเลยนะคะ เลขในตารางนะคะทุกคน มีเลข 3 นะคะ เลข 0 เนาะ4 นะคะ 7 เนาะ6 1 แล้วก็ 8 นะคะทุกคน ถ้าไม่ทันลาวเอ็กซ์ตร้าก็เริ่มที่ลาวทีวีนะคะเนาะตรงนี้นะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเนาะจะเป็นเลข 7 นะคะ แล้วเลข 6 เนาะตัวเด่นนะคะตั้มจะเจาะให้เลขละ 3 ชุดนะคะเนาะมี 7007 นะคะ 7117 เนาะ7887 นะคะ เลข 6 ก็จะมี 6116 6446 นะคะ แล้วก็ 6886 นะคะตั้มจะเพิ่มตัวกันและเลขที่ชอบนะคะเนาะตัวกันนะคะจะเป็น 38 นะคะ ส่วนเลขที่ต้องชอบจะเป็น 18 นะคะ จะมี 8 ชุดนะคะนะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ทุกแนวต้องไปกลับนะเนาะอย่าลืมกลับนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่จะจิ้มเลขเบิ้ลนะคะนะระวังเบิ้ลนะคะเนาะท่านไหนที่จะจิ้มเลขเบิ้ลนะคะ วันนี้เนาะ11นะคะ แล้วก็33เนาะนะคะสายวิ่งรูดค่ะ เลข7นะคะ และเลข6เนาะนำตัวเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะนะอย่าลืมซื้อตัวกลับอย่างที่ต้องบอกนะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ชอบตัวที่ต้องจับให้นะคะ สามารถจับวินเลขในตารางเองได้นะคะ ยังมีอีกหลายชุดเลยที่ไม่ได้จับวินนะคะ เมื่อวาน 3 ตัวแตกในตารางนะคะ นะเมื่อวาน 3 ตัวในแตกในตารางแล้วก็ลาวนะคะลาวกาชาดนะคะ FC แปลงจากตรงนี้เลข 6 เป็นเลข 9 ก็ได้ชุดลาวกาชาด606 ไปนะคะนะเมื่อวาน อย่าลืมกันเลขพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆ FC กันเลขพี่น้องนะคะ ก็จะเข้านะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นเลข 1 แบบนี้ เพื่อนๆ FC ก็จะเข้าตรงนี้ด้วยนะคะ นะ 169 นะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าเลยตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เนาะ มีตัวไหนบ้างอีกที่แตกเนาะ ตรงนี้นะคะ 778 นะคะ แตก 3 ตัวในตาราง เนาะ ลาวสตาร์ VIP นะคะเนาะแล้วก็เป็นเลขนำโชคของต้อมด้วยนะคะทุกคนนะบอกแล้วว่าอย่าลืมเลขนำโชคมาบ่อยนะคะ เลขนำโชคต้องมาบ่อยข้างหน้าตรงนี้นะคะเนาะ778 นะคะคือลาวสตาร์ VIP นะสตาร์ VIP นะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้แตกหุ้นเมื่อวานนะคะ ตรงๆเลย 781 เมื่อวานคู่นี้มานะคะนะ 778 นะ ตรงๆเลยแล้วก็ 781 นะคะนะปังสุดๆเลยทุกคนนะคะ แคปหน้าจอเลขนำโชคของต้อมไว้นะคะ เข้าดีมากๆตรงนี้นะคะ แคปไว้เลยเด้อนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อนะคะทุกคน ตรงนี้เนาะเลขนำโชคของต้อมนะคะ แล้วก็มาดูอีกแนวทางหนึ่งก็คือสูตรวัดดวงนะคะ แล้วก็สูตรวัดดวงแล้วก็เลขชุด 3 ตัวนะคะ แล้วก็สูตรเม็ดเดียวเนาะมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระดาษแป๊บนึงเนาะทุกคนนะคะสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆ เด่นนะคะจะเป็นเลข 5 และเลข 9 นะคะ เด่น 5 และ 9 เนาะมาดูตัวเจาะกันนะคะทุกคน 50 นะคะ 5115 เนาะ 5335 นะคะ 5885 นะคะ 4 ชุดนะคะเพื่อนๆ 9009 9 9119 9449 9779 ต้องจะไม่เน้นให้นะคะ เพราะว่าต้องให้ชุดน้อยแล้วนะคะเพื่อนเนาะมาต่อกันที่เม็ดเดียว เน้นๆแค้นๆนะคะนะ เลข2นะคะ เม็ดเดียว มาดูตัวเจาะค่ะ 20 21 25 27 นะคะ แล้วก็ 28 ตรงนี้เพื่อนๆ FC สามารถนำเลข 2 ตรงนี้ไปเล่นได้ทุกลาวเลยนะคะนะ แล้วก็มาดูกันต่อที่เลขชุด 3 ตัวบนนะคะเนาะชุดแรกค่ะ 494 นะคะ 178 นะคะทุกคน 79 397 นะคะ 418 เนาะ 174 นะคะ 138 เนาะ 6 ชุดนะคะเนาะต้องให้เพื่อนๆ FC 6 ชุด ยังไงก็ไปจับวินเลขในตารางตรงนี้เองนะคะนะจับวินเลขในตารางกันเองเลยนะคะเนาะต้องให้น้อยชุดแบบนี้เพื่อนๆถ้าชอบนะคะ พิมพ์คอมเมนต์นะคะใต้ล่างไลน์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบยังไงนะคะ อยากให้ต้องกลับไปทำสูตรเดิมก็บอกได้นะคะ แต่ตรงนี้ต้องลดลงนะคะ ไปหายไป 4 ชุดนะคะเนาะอันนี้ก็หายไปนะคะ แล้วก็ปกติ3ตัวบนต้องจะให้อยู่ 10 ชุดนะคะ รอบนี้เจาะให้แค่ 6 ชุด 6 หางนะชอบก็ตามได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมกลับด้วยนะคะ เลข 6 กับเลข 9 นะ อย่าลืมกลับเลข 6 กับเลข 9 ด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้เลข 9 นะคะ สามารถกลายเป็นเลข 6 ได้อย่าลืมกลับกันนะคะนะตรงนี้ที่เน้นหลักๆเลยนะคะ แล้วก็เลขพี่น้องเนาะตรงนี้เลขพี่น้องนะคะ0กับ1นะคะเนาะที่ต้องเน้นหลักๆเลยเลขพี่น้องคือ0กับ1เนาะตรงนี้ก็จะได้60ด้วยนะคะเนาะตรงนี้ก็จะได้60ตรงนี้ก็จะได้08นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกันเลขพี่น้องเป็นอันขาดอย่าลืมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น074ตรงนี้ก็จะเป็น418นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น408ตรงนี้ก็จะเป็น078แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 418นะ ต้อมไม่ได้เขียนมาหลายคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆน่าจะลืมกันไปแล้วนะ เลขพี่น้องนะคะ นะ ขอให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ต้อมพารวยขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ เพื่อนๆคะอย่าลืมเลขธูปด้วยนะ เนาะ ก่อนจบไลฟ์นะคะ ตรงนี้เลขธูปก็คือเลขนี้ตัวที่ต้อม อยู่ในตารางด้วยนะคะ เนาะ418นะคะ มองแวบๆเหมือน413เนาะ มองแวบๆเหมือน413นะคะ เนาะ เป็น418ตรงนี้ต้อมก็จับออกมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ418เนาะ เพื่อนๆชอบก็ตามได้เลยนะคะ นะ เลขธูปตรงนี้เป็นตัวที่ต้องแปลงออกมาให้แล้ว นะคะ เนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะทุกคน418นะคะ ท่านไหนไม่ชอบตัวแปลงเล่นในกรอบสีแดงนะคะ อย่าลืมเลขเบิ้ลด้วย อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ FC ท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มแนวทาง แล้วก็บูชาธูปนะคะ นะ เข้ากลุ่มแนวทางแล้วก็บูชาธูป แอดไลน์ตรงนี้มาได้นะคะ เนาะ ID ไลน์ตรงนี้เลยนะคะ ลัคกี้ขีดตรงกลางเลข99ตัวนะคะ นะธูปไอ้ไข่นะคะ ให้โชคให้ลาภนะคะ เมื่อวานนี่คือปังมากๆเลย FC นะคะ ได้เลขธูปตรงๆเลยฮานอยเมื่อวานนะคะ เนาะ 003 073 นะคะ นะปังสุดๆเลยนะคะ เนาะ ใครอยากได้โชคได้ลาภ3ตัวนะคะ จากธูปนะ บูชานะคะ ในราคา 99 บาทนะ 30 แท่งนะคะ 99 บาทตรงนี้นะคะ แล้วก็ 20 แท่งนะคะ กับถุงแดงเรียกทรัพย์ตรงนี้ก็ 99 บาทนะคะ ท่านไหน สนใจที่จะบูชาผ้ายันนะคะ ตรงนี้เนาะ20 แท่งแล้วก็บวกผ้ายันตรงนี้ก็ 99 บาท ค่าส่ง 40 บาทนะคะทุกคน รวมเป็น 139 จะสั่งกี่ชุดต้อมก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ เนาะ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจปีเสียนะคะเนาะ ต้อมจะมีให้เพื่อนๆ FC บูชาปีเสียนะคะ ปีเสียเป็นสีหินถูกหวยนะคะเพื่อนๆ ยังไงนะคะ เนาะ ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ เนาะ หินถูกหวยนะคะ ดีมากนะใส่แล้วนะคะ ตามชื่อเลยทุกคน แล้วก็ปีเสียของต้อมจะเป็นปีเสียเปลี่ยนสีนะคะ นะ ยังไงสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะทุกคน เนาะ ต้อมพารวยขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย